นี่เป็นวินาทีนะครับที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สายตัดกระแสไฟฟ้าบริเวณเชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1นะครับ บรรยากาศบริเวณพรมแดนแม่สายท่าขี้เหล็กนะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้แม้จะมีการตัดกระแสไฟฟ้านะครับก็ยังคงคึกคักมีชาวเมียนมาเดินทางข้ามฝั่งมาซื้อสินค้าจำนวนมากนะครับ ทีมข่าวได้สอบถามชาวเมียนมาถึงกระแสการตัดกระแสไฟฟ้านะครับชาวเมียนมาหลายคนนะครับก็ยังไม่ทราบเลยนะครับว่ามีการตัดกระแสไฟฟ้าส่วนบางคนนะครับที่ทราบก็ได้มีการเตรียมการแล้วบางส่วนแต่หลายคนก็เตรียมการไม่ทันนะครับกับการตัดกระแสไฟฟ้าครั้งนี้ครับ
กังวลอยู่ครับเพราะว่าทุกอย่างมันใช้ไฟฟ้าครับเนาะ ใช้กับไฟฟ้าเป็นน้ำเป็นอะไรใช้บวารันก็ต้องใช้นะปั๊ม เราต้อง เตรียมไอ้เครื่องปั่นไฟอะไรไว้ครับ
หลายด้านฝั่งด้านโน้นเป็นยังไงบ้างครับผู้คนเตรียมการเหมือนแบบนี้ไหม
ครับต้องเตรียมไหมครับเตรียมเหมือนที่ผมเตรียม
แล้วเครื่องปั่นไฟน้ำมันอะไรขึ้นเยอะไหมครับ
ตอนนี้เขามีข่าวบอกว่าจะตัดไฟตัดน้ำมันด้วย มันต้องเตรียมน้ำมันก็ต้องขึ้นราคาอยู่แล้วครับ
ไหมบ้างครับ
อ๋อ ก็ต้องตามสถานการณ์ไปอะค่ะ
แล้วจะใช้ไฟจากไหนครับ
ตอน จะไฟตอนนี้นี่ก็ได้ยินว่าจะมารับมาทางลาวอะค่ะ
จากฝั่งลาว
ค่ะฝั่งลาวค่ะ
กังวลไหมว่ามันจะไม่มีไฟใช้อ่ะ
ไม่กังวลค่ะค่ะ
กลัวไหมว่ามันจะกระทบเรื่องข้าวของราคาสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะบอกยังไงกลัวก็ไม่ใช่ไม่กลัวก็ไม่ใช่อะค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่นี่เนาะเราก็ คือทุกๆสถานการณ์น่ะเราก็รับได้อยู่อะค่ะ
ด้านผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สายที่ลงพื้นที่ดูความเรียบร้อยในเรื่องของการตัดกระแสไฟฟ้านะครับก็ได้เปิดเผยว่าได้มีการแจ้งเตือนทางจังหวัดท่าขี้เหล็กฝั่งเมียนมาแล้วนะครับระบุว่าไฟฟ้าในจังหวัดท่าขี้เหล็กจะมีการใช้ไฟฟ้าอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากลาวแล้วก็อีกส่วนก็มาจากไทยซึ่งการเปลี่ยนระบบไฟฟ้าคาดว่าจะใช้เวลา3วันครับ
เสร็จเมื่อทำการปลดสวิตช์โหลดเบรก ตอนโหลดมากออกเรียบร้อยนะครับก็จะทำการปลดใบมีด โดยไม่มีโหลดออกนะครับก็หมดขั้นตอนพร้อมกับแจ้งนะครับแจ้งเนี่ย กำหนดการหรือเวลาที่เราตัดไฟให้ผู้บังคับบัญชาทราบและแจ้งให้ลูกค้าหรือฝั่งเมียนมาทราบว่าเราดำเนินการเรียบร้อยแค่นั้นครับมีขั้นตอน
มีการคุยกันไหมครับว่า กับฝั่งทางโน้นพวกโรงพยาบาลที่ได้รับผลกระทบ
เรื่องโรงพยาบาลนี่เราไม่รู้นะครับเราไม่ทราบข้อมูลนะครับแต่เราคุยกับ ท่านที่เป็นไฟฟ้าท่าขี้เหล็กนะครับได้แจ้งข่าวสารให้ท่านทราบตลอดเวลานะครับ
สำหรับการตัดกระแสไฟฟ้าที่จังหวัดท่าขี้เหล็กที่มาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับข้อมูลการประเมินผลกระทบจากทางการเมียนมานะครับระบุว่าบ้านเรือนราษฎรที่อาจจะได้รับผลกระทบในครั้งนี้มีจำนวนมากกว่า 7,500 หลังคาเรือนโรงพยาบาลแล้วก็สถานพยาบาลก็มีจำนวน 5 แห่งซึ่งมีผู้ป่วยฉุกเฉินที่จะต้องใช้ออกซิเจนประมาณ 200 คนนะครับแล้วก็มีโรงเรียน 45 แห่งค่ายทหาร 15 แห่งแล้วก็วัดจำนวน 65 แห่งนะครับสำหรับการตัดกระแสไฟฟ้าอย่างที่บอกนะครับที่อำเภอแม่สายมี 2 จุดด้วยกันคือสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องตัดกระแสไฟฟ้าคือบริเวณตรงข้ามบ้านเหมืองแดงอำเภอแม่สายนะครับซึ่งจุดตรงนี้ก็เป็นแหล่งธุรกิจฝั่งตรงข้ามนะครับก็เป็นแหล่งธุรกิจของทุนจีนนะครับที่เข้ามาลงทุนครับ คุณผู้ชมครับที่อำเภอแม่สายนอกจากการตัดกระแสไฟฟ้านะครับมีรายงานว่ายังมีไม่ให้รถขนถ่ายน้ำมันนะครับข้ามไปบริเวณสะพานแห่งที่ 2 ซึ่งห่างจากจุดนี้ราว 2 กิโลเมตรนะครับซึ่งตอนนี้ น้ำมันจากฝั่งไทยไม่สามารถข้ามไปได้ส่วนบรรยากาศในฝั่งเมียนมานะครับก็จะพบว่ามีประชาชนนะครับนำรถมาเติมน้ำมันเป็นจำนวนมากขณะที่บรรยากาศบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 ครับคุณผู้ชมก็จะเห็นรถต่างๆเนี่ยนะครับของชาวเมียนมาเข้ามาซื้อสินค้าในฝั่งไทยเป็นจำนวนมากแล้วก็สินค้าที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในตอนนี้ก็คือเครื่องปั่นไฟนะครับเพราะชาวบ้านอย่างที่บอกครับหลายคนกังวลว่าอาจจะไม่มีไฟฟ้าใช้ในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณโกวิทค่ะ